เฮ้ยทำไมเขาถึงมีห่วงยางด้วยล่ะ ถึงแล้ววัดไผ่โรงวัวนะครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงวัดไผ่โรงวัวแล้วนะ ดูนี่ใหญ่มากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินดูข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เราเสร็จน้องโฟนแล้ว น้องโฟนเห็นร้านของเล่นแล้วนะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวเราสวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการอีกทีก่อนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหน
จำไม่ได้
วัดอะไรนะ วัดไผ่อะไร
วัดไผ่บัวทอง
วัดไผ่โรงวัวไผ่บัวทองเลยแหละ นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดไผ่โรงวัวนะเดี๋ยวรออาหารก่อนเราไปสั่งอาหารมาแล้วนะครับเราก็ไปจอดรถตรงนู้นนะเขาจะมีร้านอาหารเนี่ยครับรองรับเต็มเลยนะครับแล้วก็มาทานได้นะครับ ครับ ก็จะมีของขายเยอะเลยนะเดี๋ยวผมพาเดินดีกว่าดูทั่วๆนะครับใครมาเผื่อจะได้มาอุดหนุนพี่ๆเขานะ เพราะว่าเขาร้านเขาใหญ่โตมากเลยนะครับแต่ร้านแล้วก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะหลังโควิด อย่างนี้ขายพวกเสื่อนะครับ มีขนม ของเยอะนะครับเนี่ย ของเยอะเลยนะครับ อืมยาวเลย อืมร้านเยอะของเยอะ ไม่ค่อยมีคนนะครับถ้าถ้าใครแบบไม่มีที่เที่ยวหรืออะไรก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะ นี่ครับตอนนี้ข้าวมาแล้วนะเนี่ยน้องโฟนกินไข่เจียวนะ
ไก่ทอง
ไข่เจียวหมูสับ
ใช่ ไข่เจียวหมูสับนะแล้วก็แม่กินเป็นกะเพราเนื้อไข่ดาวหกสิบเองนะ นะครับร้านไม่แพงนะครับร้านอะไรนะ นี่ ครัวแม่สนมนะ
ถ้ามาที่นี่แบบไม่ได้กินข้าวก็มาอุดหนุนค่ะ
ถ้ามาที่นี่ก็อย่าลืมมาทานนะ เนี่ยร้านแกจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยครับอยู่ตรงนู้นนะมาทานได้เลยนะไม่แพงด้วยนะครับ
ไม่แพงด้วยสวรรค์
อืม นะสวรรค์
เป็นไงเนาะสวรรค์นรกเป็นยังไง
แล้วนรกนรกเป็นไงเออนรก ไม่รู้เห็นไหมนรกไม่รู้เนี่ยแหละครับ เนี่ยก็เลยอยากพาน้องโฟนมานะมาดูเหมือนกับเขาเรียกอะไรเนี่ยสัจธรรมอะครับว่านรกสวรรค์เป็นยังไงนะที่แบบว่าเอ่อทางวัดเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะ
ให้เป็นรูปธรรม
ทำเป็นรูปธรรมให้เราเห็นเป็นรูปธรรมนะเด็กๆเขาไม่รู้หรอกครับว่าบาปบุญเป็นอะไรนะ
ปกติสอนเขาด้วยคำพูดเขาไม่เข้าใจ ว่าแบบไม่เห็นภาพว่ามันเป็นแบบไหนวันนี้ก็เลยเหมือนแบบพาเขามาดูให้ให้เขาได้เห็น
อืมเนาะ
ว่านรกสวรรค์มีจริงนะ
อืม
ให้เราทำบุญเยอะๆ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะเพราะเพราะว่านี่ก็โตขึ้นมาพออายุประมาณเจ็ดขวบแล้วเจ็ดแปดขวบแล้วก็เลยอยากให้เขามาได้สัมผัสตรงนี้นะครับโอเคนี่ตอนนี้เราอยู่ที่วัดไผ่โรงวัวนะย้ำอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราทานข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบริเวณที่เอ่อเขาทำ รูปปั้นไว้นะครับผมโอเคละตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะ เข้าไปที่ สถานที่เขามีรูปปั้นนะเห็นไหมเห็นมีเปรตสองสองตัวไหมครับตอนนี้เราก็ถึงอยู่ที่บริเวณทางเข้าแล้วนะเดี๋ยวเราจะขึ้นสะพานไป โอ้
สะพานสวยเลย
ดูสะพานดิสวยมากค่ะ สะพานสวยมาก
อุ้ย ข้อเข่าเสื่อม
จะเดินตามไปติดๆโอ้
อ๋อตรงนี้เป็นเหล็กแข็งแรง
สะพานสวยมากนะครับ นี่นะสะพานสวยมาก สะพานเขาเป็นเหล็กนะแข็งแรงมากเลยนะครับ
ปลาตัวใหญ่
ก็มีปลาข้างล่างด้วย ตัวใหญ่เลยนะเนี่ย อุ้ยสะพานยวบอ่ะ <laughs> โอ้ยวิวเหมือนกันนะเนี่ย
ปกติโฟนจะกลัวนะเดี๋ยวนี้ ไม่กลัวแล้ว
สุดสะพานละ โหยาวเหมือนกันนะครับเนี่ย ดูดิครับยาวเหมือนกันนะเนี่ย เจอแล้ว
ครูจ้าสอน
ไหนท่าสวรรค์ทำไง
ที่ครูแอนสอน
ไม่ใช่แล้วนู่นมันท่าเปรตนู่น ท่านรกแล้ว
เราคงจะต้องเริ่มต้น เป็นหุ่นปั้น
อืมหุ่นปั้นเต็มเลยนะครับเนี่ย หุ่นปั้นเต็มเลย ดูนู่นสูงมากเลย มองขึ้นไปลูก โห นี่นะครับ มีเป็ดสองตัวตัวใหญ่เลยอ่ะ
โกหก
นี่ไงเป็ดขอส่วนบุญ เป็นอย่างนี้นะครับเป็ดขอส่วนบุญนะ อันนี้อะไรนี่ โกหก
มุสา
มุสาช่อโกงประชาชนเห็นไหมโดนตัดลิ้น โดนตัดลิ้นเลย นี่อะไรโกหกหลอกลวงพ่อแม่ โกหกหลอกลวงพ่อแม่ว่าจะไม่ดู YouTube แล้ว อุ้ย
เขาแค่เตือน
เด็กคนไหน อุ้ยตกนรกทองแดงเนี่ยกระทะทองแดง
เขาเตือนลูก
เขาก็จะมีบรรยายนะบางบางบางสถานที่นะครับมีบรรยายว่าแบบ
บางลูก
บางรูปเนาะนี่ไงต้นงิ้วโฟน นี่ไงที่เขาปีนอยู่เนี่ยต้นงิ้ว ถ้าถ้าเกิดไม่ปีนตกลงมาก็จะเจอหมาป่ากัดเนี่ย หมาป่าก็จะกัดเนี่ยเห็นไหมเราก็ต้องปีนต้นงิ้วไง
ปีนขึ้นไป
เนี่ยตกนรกนะทำ
พอขึ้นไปก็เจออีกาอีก
เออ นี่
โอ้มีหมูด้วยด้านหลังเป็นตัวอะไรอะไรก็ไม่รู้
นี่เขาจะมีเหรียญให้หยอดนะครับหยอดทำบุญได้ เนี่ยอันนี้คืออะไรนิ่น เปรตฆ่าพ่อแม่
เปรตฆ่าพ่อแม่
นี่
เปรตโกหกแม่
อันนี้เปรตเปรตโกหกแม่นะโดนตัดลิ้น
โดนตัดลิ้น
โดนดึงลิ้นออกมา
โดนดึงลิ้นโกหก
เปรตฆ่าอุ้ยฆ่าปลาวัด
อ๋อมีด้วย
ฆ่าปลาวัด
ปลาที่วัด
กลายเป็นหัวเป็นปลาเลยอ่ะ
โอ้โหเท้าแตก
แต่ถ้าต้องเฮ้ยทำไมไม้หมุน มีไม้คนอยู่ด้วย
อ๋อตรงที่เราเห็น
เฮ้ยเหมือน Siren Head เหมือนกันนะมองมองไป ใช่ Siren Head ป่ะเนี่ย ฮะโฟน มองมองไปเหมือน Siren Head เหมือนกันนะ
อันนี้เป็ดดื่มน้ำเมา
โอ้
ลงกระทะทองแดง
ทองแดงเลยนะเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ
เป็ดโกงที่ดินวัด
โกงที่ดินวัดอะไรอะอะไรทับอยู่อ่ะ โกงที่ดินวัด
ก็มีหนอนกินไส้อยู่ใต้ดินไง
อ๋อ
ก็อยู่ใต้ดินวัดอ่ะ
อ๋อ
เป็นไฟ ไฟเผา
อืม
แล้วก็หนอนชอนชัย
อืม ขึ้นไปดูซิข้างบนทำไมมันหมุนได้ ฆ่าเต่าวัด ฆ่าเต่าวัด ตัวกลายเป็นเต่าเลย
อะไรยังทำให้
อ๋อให้เอา เหรียญมาหยอด ให้เอาเหรียญมาหยอดนะครับวันนี้นะเราก็สงสัยว่าทำไมมันหมุนได้ ไปใกล้ๆได้เดี๋ยวเราจะให้น้องโฟนนะครับทำบุญนะโดยการเอาเหรียญเนี่ย
ลง
โยนโยนไปใส่ใส่หม้อไอ้ใส่อะไรบาตรนะครับ เฮ้ยโอ้ยเกือบเข้าร่ำรวยแล้วอีกอันนึงอ่ะ เอาสิอ่ะเอาอะไรลูกอ่ะ เฮ้ยอายุยืนอายุยืนเก่งมากนะอะไรอีกอ่ะ
ขอเล่นก่อน
เฮ้ย โอ้ยเข้าแล้วกระเด็นออก <laughs> อะไรเนี่ย หมดยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะไปเราไป
เหรียญเหรียญหมดเหลือแต่แบงค์ยี่สิบเอาไว้ทำบุญ
เราจะแบงค์เราไปเราไปสถานีถัดไปดีกว่า เนี่ยบริเวณอันนี้มุมสูงนะ ครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันต่อนะครับเดี๋ยวเรามาทำบุญตรงนี้ก่อนนะนะ
หนูจกหน่อยสิลูก
จกหน่อยจกจก
อธิษฐานลูก ถือสอง
อธิษฐานเลย
ถือหนูถือเงินด้วยอธิษฐาน
อธิษฐานนะ โอเค
อธิษฐานก่อน ขอให้น้องโฟนเรียนเก่ง สุขภาพร่างกายแข็งแรงถูกหวยจ้าสาธุสาธุ
อ่ะครับเดี๋ยวเราถามคุณตาที่เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น
มัคคทายก
มัคคทายกนะว่าที่นี่เปิดทุกวันไหมฮะ
ไปทุกวันลูก
เปิดทุกวันใช่ไหมฮะแล้วก็บริเวณวัดเนี่ยที่เรามา มาไหว้พระแล้วก็มาเหมือนกับเดินเที่ยวชมเนี่ยมีบริเวณตรงไหนที่นอกจากตรงนี้แล้วที่เราที่เราต้องเดินไปชมอีกครับ
อันนี้จุดแรก
จุดแรกคือจุดที่มีเปรตตรงนี้ที่
ในเมืองนรกภูมิ
อนรกภูมิฮะ
มีแปดสุรกายต่าง
แต่สุรกายนี่คือตรงไหนฮะ
ๆนี่แปดสุรกายนี่ลูก
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
เออที่พระเดชคุณพ่อขอมท่านสร้างไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างลูก
อือฮึ
พอดูจากนี้เสร็จแล้วก็ไปนู่นเลยครับที่โนมไปเมืองสวรรค์
เมืองสวรรค์คือเราเดี๋ยวเรา
อยู่ทางด้านตะวันออกลูก
คือเราต้องเดินเดินไปทางนี้ใช่ไหมคุณลุง
ทางไหนทางนี้ก็ได้ไปทางข้างหลวงพ่อนี่ก็ได้
อ๋อมีเมืองสวรรค์ด้วย
อ่านู่นน่ะที่ดินแว่วๆลูก
อ๋อ อ๋อ
นะเมืองสวรรค์ที่ประสูติตรัสรู้
อ่าฮะ
หรือว่าต้องขับรถไปคะ
โน่นที่ตรัสรู้ปางสูงสูงลูก
ต้องขับรถไปนะ
เราเราเดินไปได้ไหมหรือว่าขับรถ
เดินไปได้ลูกถ้าหนูจะเดินไปได้ลูกรถจอดที่ไหน
เออ รถจอดอยู่
โอ้ยอย่างนู่นต้องวิ่งอ้อมมาอีกจะเดินไปเที่ยวได้ลูกเนี่ยเดินรอบไปเนี่ยแล้ว
นู้น อืม
ข้ามศาลา หลังนี้ไปนะเลี้ยวขวาไปลูกแล้วข้ามฝั่งไปเลยลูก
อ่า
โน่นไปพุ่มไม้ใหญ่ๆโน่นลูก
อ๋อครับ
โน่นไปทางโน้นร่มหน่อยลูกถ้าไปทางนี้แดดมันจะร้อนใช่ไหมลูกอ่า
อ่านอกจากบริเวณนรกแล้วก็สวรรค์แล้วก็มีตรงไหนอีกไหมฮะหรือว่าหมดละ
อ่า ก็ไปไหว้สิริร่างพระเดชคุณหลวงพ่อขอมอยู่ในโรงแก้ว หน้าวัดเขาเรียกว่าหน้าวัดหรือเรียกว่าหอกลาง
อ๋อ หน้าวัด ที่เราขับรถผ่านเข้ามาใช่ไหม
ทางนู่นสายนอกสายหน้าวัดไอ้ทางนี้หลังวัดลูก
อ๋อ
ไอ้ทางนี้หลังวัดทางนี้หน้าวัด
อ๋อฮะ อ๋อที่เราเข้าเมื่อกี้คือหลังวัดเหรอ
หลังวัด
หลังวัดนะลูก
อ๋อ
ถ้าหนูอยากจะรู้หน้าวัดหลังวัดดูหลวงพ่อใหญ่หันหน้าไปทางไหนลูก
อ๋อโอ้นี่ไม่มีความรู้เลยนะ
นี่จะเรียกว่าหน้าวัดลูก
อืมอืม
เนี่ยผมบอกหลายคนแล้ว
อืม
บางคนมาเถียงบอกไม่ใช่ลุง หน้าวัดอยู่ทางโน้นบอกอย่ามาเถียงลุงดิ
<laughs>
ได้บอกนี่คุณดูกันแล้วกัน หลวงพ่อใหญ่นะหันหน้าไปทางไหนหน้าวัดอยู่ที่นั่น
อยู่ทางนั้น
ค่ะ
อ่า
อ๋อโอเค
ถ้าเห็นทางหลังนี่คือหลังวัด
โอเคครับก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะที่วัดนะ
เออ เออนั่นนะเออ
ครับเปิดทุกวันเปิดทุกวันนะครับก็ขอบคุณมากนะครับคุณนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ
เดี๋ยวก็ลืมเดินไปทางนี้ก็ได้ลูกนะข้ามศาลาเลี้ยวขวาไปเลยลูกอ้าวน้องมาทำบุญกันลูกสิบบาทยี่สิบบาทก็ทำกันได้นะจ๊ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะเดิน เดินไป ตามที่ท่านมัคคชายกเขาบอกเรานะเมื่อกี้นะ
เออมาร่วมเป็นเจ้าภาพจะซื้อที่ดินสร้างกระเบื้องสร้างโบสถ์สร้างพระนอน
เออหน้าวัดนะครับเห็นไหมฮะ พระพุทธรูปนี่หันหน้าไปทางนี้นะก็คือหน้าวัดอยู่ทางนู้นเมื่อกี้ที่เราเข้ามาเป็นหลังวัดนะครับ
หรือจะสร้างโลงศพ ขอกราบนมัสการครับ
ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของนรกภูมินะ
เอาพาลูกหลานญาติโยมมาเที่ยวมาชมมาดู
เนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงที่เป็นสวรรค์ด้วย
เป็นสุรกายต่างๆที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อขอสร้างไว้มากมาย
เพิ่งรู้นะว่ามีส่วนที่เป็นสวรรค์ด้วยนะเนี่ย คือแบบ ไม่รู้จริงๆนะ
คิดว่ามีแค่ตรงนี้
คิดว่ามีแค่แบบเปรตนะเพราะว่าเออเนี่ยถ้าไม่รู้ถ้าไม่ได้รู้จักมัคคทายกเมื่อกี้ที่ถามแล้วก็คือไม่รู้เลยนะครับ นี่ครับตอนนี้เราไป ทำบุญแล้วก็เอาอาหารปลามานะปลาตัวใหญ่มากนะครับ อุดมสมบูรณ์มากเลยเนี่ย ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวเราให้คุณคุณแม่กับน้องโฟนนะให้อาหารปลาก่อนนะ
อยาก
แนะนำให้มาเลยนะครับร่มรื่นมากเลยขนาดตอนนี้ประมาณบ่ายสองนะ บ่ายสองบ่ายสามนี่แดดร้อนนะครับแต่ว่าไม่ไม่ร้อนมากนะ แล้วก็ร่มรื่นนะครับไม่อบอ้าวนะ
ไม่อบอ้าวด้วย ไปล้างมือ ห้องน้ำสะอาดด้วยไปไปล้างมือ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเดินไปในส่วนของที่เป็นสวรรค์กันนะครับผม
นะ
อืม
ดวงเริ่มเลย
นี่ครับเมื่อกี้เราไปเข้าห้องน้ำมาจะบอกว่าห้องน้ำสะอาดมากนะครับ สะอาดสุดๆแบบสะอาดเลยอ่ะ แนะนำเลยนะโหแบบไม่น่าเชื่อห้องน้ำว่าจะสะอาดขนาดนี้นะครับ
น้องโฟนลูกทูจ้าแล้วใส่
นี่ครับ
หยอดตู้ป๊าป๊าทูจ้าก่อน
นี่ พุทธาครับ
ให้น้องโฟนทูจ้าด้วย
อ่าไปให้ลูก
โฟนลูกอ่ะ ทูจ้าก่อนอธิษฐานด้วยลูก อายุยืนเหมือนตาเหมือนยายนะ
นี่นะครับจะเป็นในส่วนของสวรรค์แล้วนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน
อย่าเอาไม้ซี่มางัดไม้ซุง
อ๋อตรงนี้จะเป็นในส่วนของคำสุภาษิตนะครับเนี่ย เดี๋ยวไม้ซี่มังงาไม้ซุงแล้วก็อะไรนะหนีเสือปะจระเข้เข็นครกขึ้นภูเขา
สีซอให้ควายฟัง
นี่สีซอให้ควายฟังนะครับ ควายก็เคิมเลยครับ นี่หัวล้านอยากได้หวี เห็นไหม หัวล้านอยากได้หวี
แตกเลยอะ
กระจก
เออ นี่คืออะไรอะ เสือกับสิง ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดก็ไม่มิดเห็นป่ะ
ไหนดูใบบัว
ใบบัวนิดเดียวเอง
เห็นใบบัวไหมใบบัว
นี่ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดก็ไม่มิดเห็นไหม
เออเวลาเราทำผิดอ่ะเราอยากโกหกลูกพอโกหกไปก็ปิดไม่อยู่หรอก
อืม
เนี่ยขอเป็นคำสุภาษิต
เห็นไหม เดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปเอ่อนมัสการนะครับไปไหว้พระหน่อยนะครับข้างในเนาะ ร่มรื่นแล้วก็สวยนะคือแดดร้อนนะแต่มันไม่ร้อนนะครับบอกไม่ถูกอ่ะ ไม่มีเหงื่อเลยนะครับไม่ร้อน องค์ใหญ่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นลานเอาไว้จอดรถได้นะครับเนี่ย ถ้าใครเข้ามาก่อนตอนที่ต้นคลิปอะครับที่ผมหลงเข้ามานะ เดี๋ยวไหว้พระกันก่อนนะครับ ร่มรื่นมากเลย เมื่อกี้นะป๊าป๊าลุกขึ้นมาแล้วป๊าป๊าก็มองไปตรงนี้นะขนลุกครับ ดูแบบ โออามากนะครับเหมือนเรายืนอยู่บนแบบสวรรค์เลยอะ เนาะ
ใช่โอ้โถ
ความรู้สึกแบบใช่เลยอะแบบ มองแบบ กว้างเลยอะ อันนี้ก็คือเป็นพระพุทธบริษัทสี่นะครับ ที่นี่ภิกษุ ภิกษุณีบริษัท นะครับ ท่านเขียนไว้แบบนั้นนะ อันนี้ผมไม่รู้ความหมายนะครับ ถ้ายังไงก็มีพี่ๆท่านไหนที่รู้ก็คอมเมนต์บอกทีนะครับ ร่มรื่นมาก
อืม
ตรงนี้ก็จะมีอีกสอง เป็นสองวงกลมนะ เดี๋ยวป้าเดินไปดูให้ นะครับ ว่าเป็นอะไร นี่พาลูกไปตรงนี้ดีกว่าเนี่ย อะไรอ่ะ ตรงเนี้ย อ๋อ อันนี้ก็เหมือนกันพระพุทธบริษัทสี่ นะครับ ก็เดินมาเรื่อยนะ ตรงนี้แต่ก่อนต้องมีน้ำนะครับผม อ๋อ เป็นน้ำ เราเดินมาดูหน่อย เดี๋ยวจะพาเดินดูแบบว่าให้ทั่วเท่าที่จะเดินได้นะครับผม อันนี้มีป้ายบอกนะว่า ครับก็อันนี้เป็นอีกอีกวงกลมหนึ่งนะ มีป้ายเขียนไว้ว่า ชื่อว่าท่านให้เร่งทำ ชื่อว่าศีลให้เร่งจำ ชื่อว่าบุญให้เร่งทำ คำพระเจ้าเร่งภาวนานะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ น่าจะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับผม นะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งวงนะ อันนี้คือเราอยู่กำลังอยู่ในแดนสวรรค์นะ เดี๋ยวเราจะตามแม่กับน้องโฟนไปตรงนู้นนะครับ เดินออกมาจากส่วนที่เป็นโซนของสวรรค์แล้วนะครับผม แล้วเราจะเดินเข้ามาในส่วนของ อ๋อนี่อันนี้
นมัสการหลวงพ่อขอ
กราบนมัสการหลวงพ่อขอมนะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ท่านต่อนะครับ
ท่านอยู่ในโรงแก้ว
อ่า ตอนนี้เราอยู่หน้าทางเข้านะครับ พระอุโบสถหลวงพ่อขอมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนมัสการกันนะครับ สวัสดีครับ อ๋อ นี่นะหลวงพ่อขอมนะครับ มันอยู่ในโลงแก้ว โอ้โห นี่คือยังไม่เผาเหรอ ขนลุกเลยอ่ะ
ศพท่านได้เน่าไหม
โอ้ ใช่ ไม่เน่าอ่ะ อยู่ในโลงแก้วนะครับ มหัศจรรย์มากครับ มาไหว้นะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่า พาลูกๆหลานๆมาก็มาไหว้เอาสิริมงคลได้นะครับผม นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็เดินครบแล้วนะครับ ในส่วนของที่เป็น อ่า ทั้งนรกแล้วก็สวรรค์ แล้วก็เรามา นมัสการนะครับ หลวงพ่อขอมนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ ก็ ตอนนี้ที่เดินมาก็พยายามเดินให้ทั่วหมดแล้วนะนะครับผม แต่วัดค่อนข้างที่จะเงียบนิดนึง แล้วก็ร้านค้าก็ข้างในก็เริ่มก็ปิดกันหมดแล้วนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับผมนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆที่ อยากพาลูกๆหลานๆเนี่ยมา วัดเนี่ยมาได้เลยนะครับ ผมว่าดีนะ ร่มรื่นแล้วก็ไม่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมมาหลังโควิดแล้วนะครับผมก็ ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ ลูกๆก็เหมือนกับว่า ได้เห็น เขาเรียกอะไรเดียได้เห็น เอ่อประสบการณ์ใหม่ๆของเขาเองนะครับผมนะครับ จะได้ รู้สัจธรรมนะของชีวิตเนาะยังไงก็ยังไงก็ฝากอะไรนะลูก
ฝากกดติดตามช่อง Phone Story ด้วยนะ
ครับอย่างนี้แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง
บ๊ายบาย
ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ดูท่าเต้นอยู่นะ
เอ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  ไอวัดนั้นเนี่ย โอเคละ ไปละ บ๊ายบาย